ค่ะกราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปนี้ กับแนวทาง รัฐบาลไทยเนาะค่ะ รัฐบาลไทย แอดจะลงเด่นให้จบมื้อนี้แล้วก็ลงชุดเต็มให้จบภายในมื้อนี้นะคะมื้อนี้สิบสี่แล้ว จ่อคือเก่าเนื่องจากว่าสุขภาพแอดกะ บ่ได้ เนาะค่ะสุขภาพบ่ดีบ่สามารถลงได้หมดพี่น้องค่ะ ก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องผู้ที่มีสูตรอยู่ในใจอยู่แล้วที่แอดเอาลงเด่นให้เนาะค่ะก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องหลายๆ สำหรับมื้อคืนนี้ลาวพัฒนาเซียนสารคาม อ่าบ่ทำให้พี่น้องผิดหวังเนาะค่ะ เข้าที่ตัวเน้น เก้าแปด ตรงๆ แอดว่างสามตัวหางเดียวแอดว่างของเซียนสารคามไว้ที่ ศูนย์เก้าแปด เข้าที่เก้าแปดเนาะค่ะ ดีใจนำพี่นำน้องแฟนพันธุ์แท้แฟนคลับของเซียนสารคามเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่าแอดคือเว้านอกลู่ไปจากรัฐบาลไปลาวพัฒนาเพราะว่าแอดเว้าเอาเวลาเนาะค่ะ ลาวพัฒนา อ่าของเซียนสารคามเขาตามต่อวันจันทร์ค่ะพี่น้องพร้อมกับรัฐบาลไทยเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยของเซียนสารคามก็เข้ามาแล้วสี่งวดติด แนวทางมีน้อยคู่มีแค่สี่คู่ชุด กับสามตัวอีกหางเดียว กะวันจันทร์นี้วันที่สิบหก ที่ผ่านมาสี่งวดของเซียนสารคามเข้าทั้งสี่งวดพี่น้อง อ่าวันที่สิบหกนี้ใช่ว่าจะเข้าอีก แอดก็ขอยืนยันเว้าคือเก่าเป็นแค่แนวทาง เข้าได้ก็หลุดได้เด้อค่ะพี่น้องบ่มีอีหยังที่จะยืนอยู่คงที่ที่ลีเนาะ กะ อ่าเอาเป็นแนวทางซื่อๆพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านแอดบ่ได้รับประกันว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนสั่นซี่นู่นนี่คือบ่แม่นตัวตนของแอดเนาะแอดบ่เคยเว้าแนวนั้นเนาะค่ะ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางก็คือแนวทางอีหลี มักกะจัดขัดกะผ่านเท่านั้นเนาะแต่แอดก็อยากย้ำแต่ว่าสูตรของเซียนสารคาม อ่าบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือลาวพัฒนาถือว่าเด็ดอยู่ที่นำเซียนสารคามเนาะค่ะ กะตามเบิ่งพี่น้องมากะจัดขัดกะผ่านคือเก่าอีกนั่นล่ะค่ะเอาไปเบิ่งแนวทางก่อนเอาแอดว่าท่านได้เว้าเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะลมแห้งบ่พี่น้องได้ยินเสียงลมบ่ค่ะ ลมแห้งแห้งเนาะ ค่ะ เอา ไปสู่แนวทางของงวดนี้กันนะ อ่าเป็นสูตรเลขติดบนล่างก่อนเนาะค่ะ สูตรนี้ก็เดินมายาวๆอยู่ค่ะพี่น้องเดินมายาวๆ ซึ่งอ่า ถือว่าเดินดียังบ่หลุดเนาะค่ะ เด่นบนล่างจริงๆแล้วชุดนี้มันมีชุดประกบเมื่อก่อนเนาะค่ะมีชุดประกบแต่ชุดประกบหลุดไปแล้วจับคู่ชุดได้เนาะค่ะ เมื่อคืนแอดลงชุดตารางของน้องต้าไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเขาไปเบิ่งเด้อแอดเฮ็ดไว้ อ่าสองงวดที่แล้วมันก็เข้าทั้งสองงวดอยู่ชุดตารางน้องต้าเนาะค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่สามสิมาบ่ อ่าไปลุ้นกันเบิ่งเนาะค่ะ สูตรนี้เดินจังสี่เดินจริงมาทุกงวดยังมาหลุดนะคะเขาหลายงวดก็นี่หลายสูตรก็นี่ หลายมือก็นี่นะคะแต่แอดขัดมาบ่หมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่าที่คัดลงมานี่สิบเอ็ดงวดรัฐบาลไทยยังไม่หลุด เนาะค่ะเด่นบนล่างเลขหกกับมาพร้อมเนาะค่ะแอดบ่ได้แต้มเอาเลขหกที่หกหนึ่งเนาะค่ะ หกหนึ่งกับสี่สาม มาบนมาล่างเลยค่ะ งวดนี้ อ่าแอดก็ได้เฮ็ดสูตรแล้วนะคะ นี่เด้อค่ะพี่น้องวิธีทำเนาะค่ะง่ายๆเนาะค่ะ อ่า หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกกันหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักสิบเลข ท้ายครั้งที่หนึ่งเนาะค่ะ อ่าพี่น้องงงกะเบิ่งเอาตามตำแหน่งเนาะค่ะเอาตามตำแหน่งเพราะว่าการขานไปแล้วมันจะเฮ็ดให้งงเนาะค่ะ หนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกเก้าได้สิบห้า ยกหามาห้าบวกเก้าได้สิบสี่ สี่บวกหกคงที่ ได้สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ได้ศูนย์หนึ่งสองที่สูตรนี้เนาะค่ะ ได้ศูนย์หนึ่งสองที่สูตรนี้ สิเดินต่อบ่ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์หนึ่งสองพี่น้องเห็นแท้เนาะค่ะ นะคะสำหรับสูตรของเฮาเนาะ ศูนย์หนึ่งสองนี่ พี่น้องเห็นอย่างหน่อยสองตัวขึ้นถ้าสูตรเฮาบ่หลุดเนาะค่ะ ถ้าสูตรเฮาบ่หลุด ถ้าเบิ่งตอนต่อไปหลายสูตรที่เฮาเฮ็ดได้ ชนสองพี่น้องเบิ่งคลิปเก่าๆเด้อที่แอดลงไปแล้วนะคะแคปเอาเด้อค่ะ เดี๋ยวแอดจะ ไปที่สูตรใหม่เลยเนาะค่ะสิบหก สิบสอง หก เจ็ด ไปกันเลยค่ะ ไปดู สูตรนี้นะคะสูตรนี้ก็ เดินยาวคือกันพี่น้องสูตรนี้ สิบหน่วยมาได้บนล่างเนาะค่ะสิบหน่วยมาได้บนล่าง งวดที่แล้วแอดว่างไปหากับหก กับเข่าอยู่ที่เลขหกล่างเนาะค่ะเบิ่งหัวขอนำเด้อพี่น้องเวลาแอดลงแนวทางเนาะค่ะ เข้าที่เลขหก หกหนึ่งล่างเนาะ ค่ะอันนี้ก็เดินยาวๆเนาะค่ะเดินยาวคือกัน วิธีทำง่ายๆเนาะค่ะ หลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างแล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งเนาะหลักหน่วยบนคือสามหลักสิบล่างคือหกบวกกันเลยค่ะสามบวกกันหนึ่งครั้งได้สาม สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง งวดนี้ได้ศูนย์กับหนึ่งเห็นป่ะค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อว่ามันชนกับสูตรวังยานี่ ทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งเลยเนาะค่ะทั้งศูนย์ทั้งหนึ่ง นี่ค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งหัวขอนำเนาะค่ะ สิบหน่วยมาได้บนล่างไปดูสูตรที่สามของคลิปนี้นะคะ ของคลิปนี้สูตรนี่เด่นบนล่างคือกันเนาะค่ะแอดเอามาหลายสูตรเพื่อว่าจะให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทาง เข้าที่เลขหกงวดที่แล้วแอดว่างไว้หกกับเก้า เนาะค่ะ งวดนี้สิได้ตัวใดเป็นตามาบ่เนาะค่ะ แอดมีสูตรอยู่ข้างหลังบ่เนาะตัวนี้นะคะ ไปเบิ่งน้ำกันนะคะ อ๋อมีอยู่ค่ะพี่น้องแอดทำพิธีไว้แล้วนะคะบวกกันเลยค่ะหลักหมื่นบวกกันสองครั้ง หลักสิบล่างสองครั้งหลักหน่วยล่างอีกหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่บวกหกบวกสามเนาะค่ะ เห็นป่ะค่ะพี่น้องคงที่บวกหกบวกสาม หกบวกกันสองครั้งหกสองสิบสองยกสองมา หกหลักสิบบวกกันอีกสองครั้งหกสองสิบสอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด ได้สิบเอ็ดก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่ได้สี่ นะคะ ได้ เดี๋ยวนะคะหนึ่งกับสี่ จับตาสูตรของเซียนสารคามเด้อพี่น้องนะคะ ซึ่ง เห็นบ่ค่ะสามสูตรเด่นบนล่างตอนนี้ชนกันที่เลขหนึ่ง รองศูนย์ สามสูตรลงไปนี่หนึ่งทั้งสามสูตรเลยค่ะบนล่าง พี่น้องเห็นแอดจับแท้เลขหนึ่งเนาะค่ะเว้าตามสูตรเจ้าของเนาะ สูตรนี้เฮ็ดไว้แล้วนะคะสูตรนี้เฮ็ดไว้แล้ว สูตรนี้จะเป็นบวกหกบวกหนึ่ง อ่าตำแหน่งเดียวกัน นะคะตำแหน่งเดียวกันแต่อันนี้แทนใบเต็ม คำว่าแทนใบเต็มคือเดินยาวมากพี่น้องคือเดินจนว่าได้เปลี่ยนใบ สูตรนี้เดินดีมากเนาะค่ะพี่น้องเบิ้งหัวขอน้ำเด่นบนล่างรัฐบาลไทย หลักแสนบวกกันสองครั้งหกสองสิบสองยกสองมา หกบวกกันสองครั้งที่หลักสิบล่างหกสองสิบสอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกหกคงที่ได้สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งเห็นบ่ค่ะ สี่สูตรที่แอดลงมือนี่ชนกันที่เลข หนึ่ง ทั้งสี่สูตรชนหนึ่งอยู่สี่สูตรรัฐบาลไทย ชนศูนย์อยู่จักสูตรพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดเอาแนวทับก่อนเดี๋ยวล่มสิขลาดมาเนาะค่ะ ต้องมีให้เห็นพี่น้องหนึ่งกับศูนย์นี่ศูนย์หนึ่งสองนี่ต้องมีให้เห็น รัฐบาลไทยงวดนี้เนาะค่ะ ต้องมีให้เห็นแน่นอนเพราะว่าสูตรเฮาถ้าสูตรว่าผ้าแอดหลุดเนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ชนกันที่เลขศูนย์สามสูตรแอดลงสี่สูตร ชนเลขหนึ่งสี่สูตรเลยมาได้บนล่างเนาะค่ะแอดอยู่เถียงหน้าลางเนาะค่ะจะเห็นไม้ริ้วเตียงเนาะ ค่ะชนที่เลขหนึ่งทั้งสี่สูตรเลขศูนย์สามสูตร เพราะฉะนั้นพี่น้องจะเห็นแอดจับชุดเต็มแน่นอนศูนย์กับหนึ่ง สองพร้อมนะคะส่วนของใบใดของไผจะอยู่ที่สูตรใดพี่น้องเบิ่งอีกที่หนึ่ง ค่ะแคปเอาเด้อเบิ่งหัวขอน้ำเด้อค่ะเด่นบนล่างรัฐบาลไทย ชนหนึ่งทั้งสี่สูตร บนล่าง เอาคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สากรเด้อค่ะพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ